ส่วนทัตยาน่าก็ฉวยโอกาสลากคอสยาขึ้นรถหลบหนีออกจากฐานทัพ ในตอนนั้นพันเอกเซมิราดอฟเดินเข้าไปในความมืดเพียงลำพัง เพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตประหลาด บนพื้นเต็มไปด้วยศพทหารที่ถูกฆ่าอย่างโหดร้าย หลังจากหนีมาทั้งคืน ร่างกายของคอสยาก็ทรุดโทรมจนแทบจะสิ้นลมแล้ว ส่วนการต่อสู้ระหว่างพันเอกเซมิราดอฟกับสิ่งมีชีวิตประหลาด เขาก็ต้องแลกด้วยแขนข้างหนึ่ง อย่างไรก็ตาม พันเอกเซมิราดอฟไม่ได้ยิงสิ่งมีชีวิตประหลาดเลยสักนัด ในขณะเดียวกัน อาการบาดเจ็บของคอสยาก็ยิ่งทรุดหนักลง เมื่อไม่มีสิ่งมีชีวิตปรสิตอยู่ในร่าง คอสยาก็ไม่สามารถทนต่อไปได้แล้ว ในตอนนั้นเองพันเอกเซมิราดอฟก็ไล่ตามมาทัน พร้อมนำสิ่งมีชีวิตประหลาดมาด้วย ทัตยาน่าที่ไร้เดียงสาเพิ่งจะเข้าใจตอนนี้ว่า คอสยาไม่มีทางแยกจากการเป็นเจ้าบ้านของสิ่งมีชีวิตปรสิตได้ พวกเขากลายเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมกันอย่างสมบูรณ์แล้ว หากแยกจากกันทั้งคู่ก็จะตายพร้อมกัน จากนั้นพันเอกเซมิราดอฟก็แย่งปืนของทัตยาน่าไปและหยุดยั้งเธอไว้ คอสยาที่โกรธแค้น